สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะไอ้เฮียนี่คือใคร ไอ้เฮียนี่คือใคร
ไม่รู้นะครับ
แม่วะ
กูไม่รู้
แม่มึงสัตว์ เฮ้ยแล้วทำไมกูเอาปืนอื่นไม่ได้วะปืน
ไม่รู้
ตอนนี้เราอยู่เกม PayDay นะฮะตอนนี้เราก็มีแขกรับเชิญไอ้เหี้ยปื้มนั่นเองนะฮะ ใช่ปื้มหรือเปล่า
ครับทำไมต้องเป็น
เสียงเหี้ยมาก
จะได้อยู่นะ
กูให้เวลามึง1 วิเอ้ย1 2 3กดเลยดีเลย โอเคเริ่มปล้นครับเริ่มปล้น Let's go inside
มาครับ
ลิเวอร์พูลนำ 2-0 โอ้โห
เล่นครั้งแรกเลยนะครับ
เอาละครับ โอเค ปึ๊บอยู่ข้างหลังเตอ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 มินวอล์กมินวอล์กมินวอล์ก
ครับ
ปึ๊บอยู่เฉยเลยเดี๋ยวกูไปหาตัวประกันกันเดี๋ยวมึงปล้นเดี๋ยวมึงปล้นไป
มูนวอล์กวินวอล์กทำมันทอนแล้วครับ
ไหนวะ ไอสัตว์ ปะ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 แล้วค่อยกดเอาไว้ กูขอหาตัวประกันก่อน
เดี๋ยวกันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอที่ตัวส้มๆใช่ปะ
เออใช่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  แยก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  หายไปนานเลยฮะผมไม่ค่อยได้อัพคลิป
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่ค่อยได้อัพคลิปส่วนไอ้เฮียเลเวล6ก็เพื่อนผมเองนะฮะ
เยี่ยมครับ
เพื่อน เจอแล้วอย่าพึ่งนะไอ้สัตว์ มายืนตรงนี้แหละไอ้น้อง คุยกลัวป้อนไอ้สัตว์
มาเดี๋ยวยิงการให้
เอ้ยโอ้ยข้างล่าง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  โอ้ วันมอไปเน็ต เมียมึงจัดการข้างล่างไปเดี๋ยวโอเคคุณได้บัตรละโอเค
เริ่มการปล้นแล้วนะครับสำหรับ ปล้นธนาคาร
โอเค
อ้าวแล้วมันจะบักเข้ามาใน
ไป
กำแพงทำไม
เดี๋ยวกูเอาถังถังละวันเอง โอเค
มาเดี๋ยวไปหยิบนาปาล์มด้วยเอ้ยเดี๋ยวไปหยิบเทอร์ไม้ด้วย
เดี๋ยวกูเอาอันนี้มากูเอาของฮิวมานะ โอเคไปเร็ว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 ข้างนอกตำรวจมาละ ข้างนอกตำรวจแม่งมาแล้ว
เดี๋ยวไปลงไปดิวให้ลงไปดิวให้
มึงมีเลื่อยปะล่ะ ไปนะไปนะ เดี๋ยวไม่ต้องกูเอง
อ้าวเชิด
โอเค มึงดูข้างล่างไปเดี๋ยวกูดูข้างบนเอง บอทก็คือระดับ normal นะฮะ
ต้องหาคนมาดูข้างล่างคนหนึ่ง
ไม่ใช่ เดี๋ยวกูดูข้างบนเอง มาแล้ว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  4-5 คนอะอยู่ข้างนอกอะ
เฮ้ยกาย
หมอบลงให้หมด มาแล้ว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 จุดแรก เดี๋ยวกูสู้ข้างบนเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พร้อม ปะชัก ยิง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  ปื้มอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ใครครับไม่มีใครมาเลยครับ
ข้างนอกไอสัตว์ ข้างนอกแม่งมีการเป็นสิบไอ้เหี้ย ไปแฮกคอมพิวเตอร์โอเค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 ถูกไปแฮก
ไหนวะ ไหนวะ บนมา
โอ้โหที่แฮกแม่งก็เสือมาอยู่นี่แหม่ ไอ้สาวสองคนมึงดูด้วย โอเค
อุ้ย sniper ดู window เอ้ยมันพัง
เสร็จเรียบร้อย อุ้ยข้างนอก
เดี๋ยว restart the drill แป๊บ คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
ดูข้างนอกเลยมึงดูข้างนอกโอ้โหข้างนอกโอ้โหข้างนอกกันเป็นสิบอะ
โอเค โหทำอะไรวะเนี่ย
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวว่ะ
โอ้โอ้โอ้ตายล้มล้มล้ม
มึงล้มเหรอ
ยังคุมอยู่ไหวอยู่ ไม่ได้ล้มไม่ได้ล้ม
เดี๋ยวไอ้ข้างในไม่ค่อยแต่แม่งข้างนอกโอ้โหข้างนอกแม่งเป็นสิบอะ รอขั้นสอง
โอ้โหระเบิดควัน
เรียบร้อยปลดล็อกปืนใหม่แล้ว
ปืนใหม่ปลดล็อกเวลอะไรวะ
21 22มั้งกูได้ลูกโม่เนี่ย
โอ้เฮิร์ตโอ้โหนั่นนี่เวล6
กูเลเวล 22แล้ว
นานครับนาน
โอเคโอเคโอเค
ปาระเบิดมาหาพี่นะ
เออใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยตำรวจตำรวจเอาไม่ใช่ตำรวจคนนี่หว่า
โอ้โห เฮิร์ตแล้วเฮิร์ตแล้วเอ้ยยังไม่ตายครับผมไม่ตายง่ายๆหรอก
โอเค โอเค โอ้โห
กระเป๋าปืนมาตรงนี้นะ
โอ้ข้างนอกข้างนอกไอโล่ไอโล่ไอโล่ โอเค ไอโล่ไอโล่อยู่นู้น ใจเย็น
โหอยู่แถวไหนอ่ะ
เดี๋ยวมาเนี่ยโอ้โห
กลับบ้านเลยป่ะเนี่ย ไม่มีอะไร
โอ้ยจะล่วงแล้วเนี่ยโอ้ย
โอ้
มาจริงไหมอ่ะ
โหข้างข้างข้าง
โอเค
จะดาวแล้วว่ะนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวกล้องฮิวค่อยใช้เดี๋ยวกล้องฮิวเดี๋ยวค่อยใช้ในข้างใน
เนี่ยหน้าด้านยิงได้อีกกันเนี่ย
กูดิวเอง มึงดิวเลยมึงดิวเลยเดี๋ยวกูคุ้มกันฮะ เฮีย sniper
แต่กันแล้วจะดาวแล้วเนี่ย
ใจเย็นใจเย็น
เออ หนึ่งนาที
เฮลิคอปเตอร์มาเฮลิคอปเตอร์มา ข้างนอกมีข้างนอกแม่งมีกันเป็นสิบอะ เฮลิคอปเตอร์แม่งมาอย่างวะ เข้ามากูจะได้ใช้ลูกซองจ่อแม่ง
โอ้ย
ปื้มมึงไปดูข้างบนด้วยปะ โอ้ข้างบนข้างบนมีหนึ่ง โหไม่ตายไม่ตายว่ะ
หนึ่งหนึ่ง
เจอละเลยโอ้โห
โอ้เต็มเลยว่ะ
ข้างหลังข้างหลังดูข้างหลังด้วย โอ้ยข้างหลังอีกสาม โอเค โจอะไร
อีกแป๊บนึงประตูจะเปิดละ
เฮ้ย
โอ้ยโดนทนายยิง
กี่ทีอีกกี่วิกี่วิ โอ้ข้างล่าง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 เป็นสิบข้างล่าง
แป๊บนึงว่ะเดี๋ยว โดน sniper
ประตูเปิดแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปเร็ว
โอเค รอกูเดี๋ยว
ลุย
กูลังไปกูลังไปใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ
อีปื้มกล่องกระสุนไอ้สัตว์ มาทิ้งเลยอ๋อ ไอ้เหี้ย โอ้
เอ้าดาว
ช่วยกูก่อน อ้าวมึงโดนจับเหรอ เอาอีเหี้ย
เปล่าไม่โดนไม่โดน ไอ้กูอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยช่วยกูก่อน
นอนแอ้งแม้งอยู่นี่นะ
เออ โอเคเรียบร้อย
ไปเพื่อนเพื่อนลมลบยังไม่ตายนะ
ไป ไป ไอ้เหี้ย แม่งกว่าจะรอด เฮ้ยข้างนอก
เพื่อนร่วมรบยังไม่ตายนะ
กูมีถังน้ำมัน ออกไป ไปเฮ้ย
เขาแมน
เดี๋ยวกูจัดการคอมให้หมดก่อนปิด
เดี๋ยวใส่อันนึงใส่อันนึง จะได้เร็วๆ
แม่งจะได้พังๆไปแม่งไม่ต้องดู
ประกันเหลือหนึ่งคน
หลุยส์โซเลสแม่งหน้าแม่งไม่ค่อยแบบโอ้โห ไม่ค่อย happy เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไอ้เหี้ยปึ๊บ ปึ๊บ
อะไร
กล่องฮิวกล่องฮิวอยู่ข้างในนะ
อะไร
กล่องฮิวอยู่ข้างใน
เออเออเออ
เดี๋ยวตอนนี้เราเตรียมล้างมือก่อน
เออ
ข้างนอกมาละ
จัด
จ้าเอโอ โหย เดี๋ยวเรากูใช้ลูกซองก่อนเปิดฉากเปิดฉาก
โอ้ย ยิง
ยิงดิเฮีย
ไอโลมาโลโลโลหนึ่งโลหนึ่ง
ไอโลใช่ป่ะโอ้ยโอ้ยเฮียโดนช็อตไอ้สัตว์ เชี่ยโอ้ ระวังระวัง เฮียวูบล่วงวูบล่วง
เอาวูบดาวแล้ว
วูบล่วง โอ้ไม่ไหวไม่ไหวเข้าข้างในก่อนโอ้ย
ไอชิ้นโอ้โหยังสด
บัตรมันสดไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูขอเอาของคิวกัน
งานงอกแล้วกระสุนหมด
เรียบร้อย กระสุนหมดเหรอ
มาเลยเดี๋ยวกระสุนปืนพกอีกนิดนึง
เฮียโลเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยวมึงรอกูเดี๋ยว อ๋อหลบหลบกวนตีน
เนี่ยวูบได้แล้ว
ไหนวู มึงจะสดไปไหนวะมึงจะสดไปไหนมึงเข้าใจไหมมึงอย่าสด
ไอโดกระสุนเนี่ยโดกระสุน
ช่วยมันช่วยมันชิ้นช่วยไอ้เหี้ย
อ้าววูบ
โอ้ย
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
โอ้ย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 ไอ้เหี้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ลงไปลงไป
แต่ละคนแม่งล้มตายกัน
ตบหน้าตบหน้าตบหน้าเม
ระเด ระนาด
ตบหน้าเมตบหน้าเมคีตบหน้าเม
ไอ้เหี้ย กระสุนก็มีแต่สึกไม่ใช้
แต่ไม่เก็บ ดูกระสุนก่อน
ไอ้เหี้ยกูจะตาย อ้าวไอ้พามเล่นแกนมอส
วิ่งมาตบหน้าเม
โอเคเรียบร้อยไป
ไปแล้ว
โดนเงินไปโดนเงิน
เลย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 
มาลุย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  เชี่ยแคทตัวไหนอ๋อนี่ไง
เวล8ทันทีครับ
Yeah money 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 ทิ้งเกาะ money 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 เงินเป็นของกู เงินมันเป็นของกู ห้ามแดก ของกู ของกู สัตว์ สัตว์แป้งแย่ง ไอ้สัตว์
ไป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 
เฮ้ยนี่มัน โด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 
ตบตบเปิด
ปื้มมึงถึงตอนนี้มึงสับตีนแหลกเลยนะ
โอ้โหเต็ม
ไม่ต้องสนสับตีนสับตีนแหลก
เอาล่ะเอากลับมาล่ะ
ไอ้เหี้ยโล
ตีนหมาตีนหมา
สับตีนดิเหี้ย รอคุยอะไร สับตีนแหลกปื้ม สับตีนแหลก ไม่ต้องยิง
เร็ว
สับตีนแหลกไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
โอ้ข้างบน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไป C4 C4 เร็วๆเถอะ
โอ้ยจะตายแล้ว
โอเค ปึ๊บ เตรียมตัวนะ
ลบลบ
พร้อม ไป
ตีนหมา
สับตีแหลกไอ้สัตว์เจอตำรวจวิ่งให้หมด
ตีนหมา
สับตีนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย สับตีน ทุนอะไรทุนอะไร เร็วๆมีแค่มึงเวลาแค่3 นาทีไอ้สัตว์ อะไร
ใจเย็นดิครับ
โอเค
กูทำไมมันวิ่งเร็วกูวะ
<laughs> สับตีนแหลกไอ้เหี้ย กูสับตีนก่อน โอ้โหยิงฉลองโอ้ย ผ่านเลย โอ้โห พอจะผ่าน แม่ง โอ้โห
เวลสกาวอีกแล้ว เอ๊ะได้ new weapon ครับ
กูเปลี่ยนอาวุธได้ยังวะ โอเคแล้วเราจบรายการเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
มาต่อไหมต่อเลยไหม